สวัสดีครับอยู่กับผมกะเหรี่ยงบนเขานะครับวันนี้นะครับพี่ๆผมจะเข้าป่าลึกนะครับแล้วก็ ผมจะไป ทำกระต๊อบอยู่ในรีแม่รีทานนะครับผมไม่รู้ว่า ตรงไหนนะครับผมจะ ไปดูว่าสถานที่เหมาะๆแล้วก็ผมจะทำที่ผมจะไปดูที่มีน้ำตกกันนะพี่ๆนะไม่รู้ว่าจะมีน้ำตกหรือเปล่าผมไม่เสียเวลาไปกันเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้เจอที่ เหมาะแล้วนะครับเพียบสีนะผมว่าผู้จะทำ กระต๊อบอยู่บริเวณนี้เลยนะครับเพราะมันจะเป็นต้นไทร นะครับมันจะมีต้นไทรด้วยมันจะมีง่าไม้แถวบริเวณนะครับดูแล้วเหมาะกับที่ผมจะทำกระต๊อบนะครับเพราะว่าน้ำก็จะมีแอ่งน้ำแล้วก็ทำกับข้าวหุงข้าวก็จะพออยู่นะครับแล้วก็อาบก็อาบได้นะแล้วก็จะเป็นเหมือนน้ำตกนะพี่ๆนะ ก็ผมจะทำกระต๊อบอยู่ที่นี่แหละครับ ก็เพื่อไม่เสียเวลานะผมจะเอาสัมภาระที่ผมเอามานะเฟรมนะเก็บไว้ที่นี่เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะไปหาตับไม้จะทำที่พักอยู่ที่นี่นะไม่รู้ว่า จะออกมาหน้าตาแบบไหนนะครับเฟรมสินะเราลุ้นกันนะครับเพื่อไม่เสียเวลา ผมจะรีบทำนะครับวันนี้ผมมาก็ผมไม่ได้มานอนนะครับผมแค่มาหาที่พักจะทำกระต๊อบวันลาเขาผมจะมานอนทำรอให้ผมทำเสร็จก็ผมจะมานอนนะครับพี่เอฟซีนะโอเคเพื่อไม่เสียเวลาไปกัน เคว่ากับแม่ นี่นะพี่พี่ดีนะ ผู้จะทำกระต๊อบ ที่ ที่ตรงนี้นะ แล้วก็ผมจะ ทำ ประมาณใช้เวลา สักสองวันนะวันนี้ผมมาตัดไม้แล้วก็ผมจะประกอบไปก่อน อีกวันก็ผมจะมานอนนะครับวันนี้ผมไม่ได้มาผมแค่ มาดูที่ที่ สำรวจที่ไปก่อนแล้วก็ผมจะทำในวันหนึ่งครับ โอ้โห มันใจเหรอ โอ้โห พอดูลุก คือแบบ อันนี้นะครับพี่เปียบนะ ที่เพิ่งปัดละเมื่อกี้นะ ตัวเตะต่อยไปทีหนึ่ง บวมมากเออเจ็บมากเลยโอ้โห ก็ลักษณะจะเป็นแบบนี้นะพี่พี่นะ ก็วันนี้ก็ผมแค่มาสำรวจที่ที่นะครับผมมาสำรวจที่เสร็จแล้วก็ผมหาสาว แล้วก็ผมเอาแค่เขาเรียกว่าไงทำตัวเหยื่อไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เคยผมจะมาทำนะผมจะตัดไม้ ฝ้าผ่าฝ้าไปก่อนแล้วผ่าฝ้าพวกไม้โลไว้ก่อนแต่ว่าพรุ่งนี้อ่ะผมจะไปเอาตะปูเนี่ยผมจะไปหาตะปู มาทามาตีนะครับพี่ๆนะเพราะผม เราอันนี้ไม่เป็นนะครับผมทำไม่เป็นนะฝ้าพวกเนี้ยผมจะไปหาตะปูแล้วก็ผมจะมาทำให้มันได้ทำนะครับเพราะว่าเราไม่ได้ อยู่ ผมไม่ได้อยู่คนเดียวพี่พี่ เอฟ ซี นะก็บางทีเพราะว่าน้องแท น้องแด นะครับเผื่อเขาก็จะมากับเราผมด้วยนะครับ เราให้ผมทำเสร็จก่อนแล้วผมจะชัวร์น้องแทกับน้องแด มากับผมนะครับก็มันจะมีน้ำตกนะขนาดเนี้ยแต่น้ำไม่เคน้ำมีน้อยมากเลยพี่เปียบสิ ถ้าเป็นน้ำ น้ำฝนเนี่ยน้ำเยอะน่าจะเยอะ นะครับ อันนี้มันเหนื่อยตอนนี้พันเหนื่อยก่อน เหนื่อยมากเลยพี่เปียบสิ โดเตะต่อยไปทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้สำหรับวันนี้ผมจะ ทำอุปกรณ์ไปก่อนแล้วพรุ่งนี้ก็ผมจะมาประกอบแล้วผมจะมานอนที่นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ผมไปตัดไม้กลับมาแล้วนะครับเปรียบสิครับก็เลยว่า จะมาสามต่อพวกนี้นะครับเพราะว่ามันไม่ไหวจริงๆนะตาบัวเลยนี่นะครับเจอเพียบสินะตัวต่อต่อยครับเมื่อกี้โดนตรงคลามมันนี่ทีนี่นะครับเยอะมากติดตัดไม้เพราะว่าไอ้ตะปูไม่ได้เอามาแต่ผมจะไปกลับไปเอาตะปูที่บ้านแล้วผมจะมา ทำพวกนี้ใหม่นะครับเพราะว่าผมไปไต่ ตัดไม้มาสองสองท่อนนะยาวมากเลยทีนะ แล้วก็ไม้ที่อุปกรณ์นี่ก็น่าจะเพียงพอนะครับเพราะว่าพวกนี้ก็เหลือแค่ประกอบนะครับ ก็มาตีตะปูแล้วก็ ผ่าฝ้านะครับ พอ ผมว่ามันน่าจะ มันน่าจะพอพอนะครับเพียบที่นะก็วันนี้สำหรับวันนี้นะครับผมก็มาดูที่กับ อันนี้เขาเรียกว่าไงนะมันตัดอุปกรณ์ไว้แล้วก็จะมาทำพอ ต่อพรุ่งนี้นะครับพี่เพียบทีนะ ก็พูดจะไปอัปเดตพี่ๆได้ดูที่ว่าไอ้ที่มาต่อยตาผมอ่ะ มันเยอะแค่ไหนหลายใหญ่มากเปรียบซีดูเนี่ย โอ้โห นี่อยู่ใน ก้อนหิน แบบเยอะมากมีเป็นร้อยเลยมั้งก็ไม่แน่ใจ นะ ต่อยผมอีกทีเออทีหนึ่งนะต่อยผมทีหนึ่งตาบัวเลย พรุ่งนี้ก็จะมาทำต่อนะครับเปรียบซีสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ กลับก่อนเพราะว่าฝนก็ค่อนข้างที่ จะมาแล้วนะครับ เพราะว่ามาคนเดียวข้าวก็ไม่ได้เอามานะครับเปรียบเสียก็เลยว่าจะกลับไปกินข้าวที่บ้านนี่แหละ นะเราดูกัน อี พี สองนะครับคลิปวิดีโอต่อนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาเพียงเท่านี้นะครับ